สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ฟาร์มของลุงจอห์นวิกกันอีกแล้วนะครับผมนะ ใน part นี้ครับผมเราจะมาสร้างบ้านให้คุณปู่กันนะครับ เพราะว่าคุณปู่เนี่ยมาเข้าฝันผมนะครับว่าไอ้ร้านเอ้ยแกทำบ้านของฉันพังไปตั้งแต่ part แรกเนี่ยแกยังไม่สร้างบ้านคืนให้กับฉันสักทีเหรอ เราก็เลยต้องมาทำความฝันของคุณปู่ให้สำเร็จกันนะครับใน part นี้นะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านของคุณปู่ยังไงเข้าไปดูในเกมกันเลยจ้า เอาล่ะ อันนี้ก็คือบ้านเรานั่นเองนะครับ ที่เราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีแรกว่าจะสร้างคอกม้าแต่มันไม่มีม้าว่ะ มันไม่มีม้าให้ซื้อนะครับ ผมก็เลยว่า อาจจะเปลี่ยนเป็นคอกวัวหรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย มีน้องๆนะครับคอมเมนต์มานะครับ ต้องขอบคุณมากเลยนะครับ ที่คอมเมนต์มาว่า มันมีที่ตากไส้อั่วด้วยนะครับ นี่เห็นปะ มันเป็นที่ตากไส้อั่วนะ เนี่ยครับ เราทำไส้อั่วเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอามาตากตรงนี้นะ แล้วมันจะมีการเพิ่มมูลค่านะครับ ดูดิเห็นปะ 10% แล้ว 12% ครับ รอตากให้มันแห้งนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า อันนี้เนี่ยถ้าเราใส่น้ำแล้วเราสามารถเอาไส้อั่วไปต้มได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูดิ ไส้อั่วไปต้มได้จริงหรือเปล่าครับ ลองทำตามที่น้องเขาบอกดูนะ อ่ะ วางปุ๊บเอาเนื้อมา ทำการบดครับ บดเนื้อ โอ้ เนื้อหมูผมมีเยอะมากอะดูดิ เนื้อหมู อยู่ในลังเต็มเลยครับ เอามาทำไส้อั่ว โอเค นี่ แล้วพอไส้อั่วมาแล้วก็เอามายัดใส่ในนี้ใช่ไหม นี่ครับ เอาไส้อั่วมา แอดกด E เลยครับ ต้มไส้อั่ว มันนี่มันต้มอยู่หรือเปล่าฮะ หรือว่ายังไง ทำไมมันเงียบจัง ฮัลโหล ฮัลโหล pick up อ้าว หรือว่าไปแช่ในนี้เหรอ เอาแช่ในตู้อย่างเงี้ยเหรอ ฮะ <laughs> จังได อ๋อ นี่ครับ ต้องใส่ใหม่ อ๋อ นี่ครับ มันถึงจะต้มนะ โอเค วางใส่ปุ๊บ แล้วก็เอามาต้ม เรียบร้อยครับ ไส้อั่วต้ม แล้วไส้อั่วต้มเอาไปแขวนได้อีกไหม ไม่ได้แล้วครับผม ไส้อั่วต้ม เดี๋ยวผมเอาไส้อั่วต้มไปขายก่อนนะ ลองดูว่าราคามันเท่าไหร่นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน แป๊บนึงนะ เฮ้ย มันต้มแล้วก็เสร็จเร็วมากเลยครับ เอาเหล็กออกลงมาก่อนครับ เหล็กเยอะเกิน อ่ะเดี๋ยวผมลองเอาไส้อั่วต้มไปขายดูนะว่าราคา1ชิ้นมาเท่าไหร่นะครับตอนนี้ไม่รู้ว่าจะมีคูณราคาอยู่หรือเปล่านะ อ่ะไส้อั่วต้มครับไป จะเห็นว่าราคาไส้อั่วธรรมดามัน40ใช่ไหมครับ ไหนดูดิว่าวันนี้มันเท่าไหร่45นะ ก็เพิ่มมาแค่5เองนะครับ ต่อ1ชิ้นนะ1ถังเรามี12ชิ้น ก็เพิ่มมา60บาทครับ ถ้าเราอยากจะเพิ่มราคานะ ต่อ1ถังครับเอ๊ะคุ้มไหมเนี่ย เสียเวลามากขึ้นนะครับ ผมว่าขายเป็นเนื้อไปเลยดีกว่านะเนื้อสดขายไปเลยนะ เอาเรามาถึงโจทย์ของวันนี้ก็ซะหน่อยนะครับนี่คือ โซนที่เป็นบ้านของคุณลุงเก่าใช่ไหมครับตรงนี้นะ บริเวณตรงนี้เลยครับนะ เดี๋ยวผมจะสร้างบ้านลุง ขึ้นมาหลังหนึ่งนะครับดูก่อนซิว่าบ้าน แบบไหนน่าสนใจครับ เอ๊ะผมอยากได้บ้านที่มันแบบ ฟาร์มเฮาส์6อู้ บ้านหลังนี้ใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะครับเนี่ย บ้านใหญ่เลยครับเนี่ย แต่ทางเข้ามันผมไม่ค่อยชอบอ่ะ เดี๋ยวลองดูดิ ว่าบ้านไหนมันมี4หลังเหรอครับมีแค่4หลังนะ เฮ้ยบ้านหลังนี้ก็ใช้ได้อยู่อ่ะ แต่มันดูไม่หรูหราอ่ะผมว่าบ้านหลังนี้มันยังหรูหรากว่าอีกนะ นี่ดูใหญ่กว่าอีกครับเดี๋ยวกันนะ มันก็พอๆกันนะ วันนี้บ้าน2ชั้นนะดูคล้ายๆบ้านฝั่งนู้นของเราเลยนะ แต่ว่ามันดู บ้านหลังนี้ผมว่ามันดูง่ายกว่ามันดูแบบ มันดู ไม่ลึกลับซับซ้อนนะผมเอาบ้านหลังนี้แล้วกันให้คุณลุงนะครับ แต่คุณลุงเสียชีวิตไปแล้วใช่ไหม <laughs> คุณลุง ส่งจดหมายให้เราตอนเราทำงานอยู่โจจ้าครับเดี๋ยวดูดิว่าบ้านหลังนี้เนี่ย มันใช้อะไรยังไงเท่าไหร่โอ้ยมีการทาสีได้ด้วยว่ะ เขาใช้ metal 140นะครับคอนกรีต365นะฮะแล้วก็ wood plank 64โอเค เอา wood plank เอ้ยเอา metal มาก่อน เอา metal มาใส่เลย เอาทำไมใส่ไม่ได้อ่ะใส่แล้ว บ้านของคุณลุง หันหน้ามาทางไหนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ หันหน้ามาทางนี้เหรอ ทางฟาร์มวัวโอเคได้อยู่ บ้านของคุณลุงนะครับ ผมอยากรู้ว่าข้างในเนี่ยมันจะมีเฟอร์นิเจอร์ให้เลยหรือเปล่านะ เพราะว่า จำบ้านลุงได้ไหมใน part แรกที่เราพังไปครับ มันไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยนะ มันก็น่าจะเหมือนบ้านเราอะนะ โอเคเหล็กพอแล้วครับ ขาดคอนกรีตนะ คอนกรีตที่เราต้องการคือ 365 ครับ เดี๋ยวเราไป ซื้อคอนกรีตกันดีกว่านะ เอามาเรามาซื้อคอนกรีตกันครับ 365 ก็ต้องซื้ออันนี้ไปทั้งหมด 6 ชุดจะเป็น 300 ต้องซื้อไป 8 ชุดครับ ซื้อคอนกรีตไปทั้งหมด 8 ชุด 2,000 โอ้ my gosh เรามีตังค์ 10,000 นะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่า อันนี้ก็คือเครื่อง stunner นะครับ ที่เราบอกว่า สามารถยิงฆ่าหมูได้นะครับ โดยไม่ต้องใช้ลูกกระสุนนะ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรให้เราสร้างนะครับ ก็เอาประมาณนี้แล้วกัน คอนกรีต 8 ถุงเรียบร้อยจ้า ปลากลับบ้าน มาแล้วจ้าบ้านคุณลุง บ้านคุณปู่ เอาคอนกรีตมายัดเลย นี่ครับ ยัดไปให้หมด 8 ถุง 8 ถุงก็จะเหลือนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเอาเก็บไว้ใช้ทำอย่างอื่นนะ เก็บไปเลย ชึบ โอ้โห ใช้เยอะมากครับบ้านหลังนี้ คอนกรีต บ้านพร้อมเฟอร์หรือเปล่า เรียบร้อยแล้วครับผม เอาละ ลงเสาอะไรเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ต่อไปเป็นอะไรนะ ไม้ใช่ปะ ไม้ 64 ครับ ไม้ 64 โอเค โอ้ไม้นี่แหละ เรามีอยู่นะ น่าจะมีพอนะครับ มีอยู่เยอะเลยแหละ ไม้ 64 อุ๊ย โห ไปหยิบมาผิด วางไม่ได้ด้วย โอเค วางนี้ไว้ก่อนแล้วกัน เปิดท้ายเลย ก็ไม้มาครับ ต้องเป็นไม้ 8 มัด ใช่ไหมครับ 64 นะ เพราะว่ามัดละ 8 โอเค เอามา 8 มัด เอาว่าบ้านคุณปู่จะสำเร็จแล้วนะครับทุกคน โอ้โห ตื่นเต้นมาก ผมอยากรู้จริงๆเลยว่าบ้านคุณปู่นั้น จะมีเฟอร์นิเจอร์หรือเปล่า เฮ้ย โอ้ คือแบบ ขึ้นบันไดตรงนี้เลยเหรอ บ้านคุณปู่เนี่ย โอ้โห บันไดอยู่หน้าบ้านเลยครับผม โบ๊ะลงไป โอ้โห ติดตั้งเสาก่อนครับ ติดตั้งเสา ต้องมาตั้งเสายัดไปเลยไม่ได้เหรอ โอ้โห นี่ครับ มาตกแต่ง บ้านให้คุณปู่นะครับ นี่เป็นบ้านที่แบบว่าคุณปู่จะมาสิงสถิตไว้อยู่ที่นี่ ทำบันไดก่อน โอเค บานประตู บานหน้าต่าง โอ้โห ให้บรรยากาศแบบการสร้างบ้าน ที่แท้จริง ที่แท้ทรู โอ้ว้าวข้างหลังมีทางออกด้วยนะครับตรงนี้นะ มาปลูกสวนหย่อมเล็กๆตรงนี้ได้ครับ เรือนกระจกไหมเรือนกระจกสักอันไหมครับ บ้านของเจ้าคุณปู่นะครับอ่ะเราก็สร้างกันมา ลงแรงลงลำพักลำแรงมาครับโบ๊ะเข้าไป บันไดโบ๊ะเข้าไป โบ๊ะเข้าไปโอ้โห ต้องสร้างละเอียดขนาดนี้เลยเหรอพี่ โอ้โห ไม้64อันครับ มีพอดีเลยนะ โบ๊ะโบ๊ะเข้าไปโบ๊ะบะเข้าไปครับ โบ๊ะบะเข้าไปฮะ จริงๆบ้านแบบที่สร้างเองนะครับที่แบบที่ให้เราแบบสร้างเองเป็นชิ้นๆน่ะ เขาก็น่าจะมีแบบพวกแบบนี้ให้เราสร้างนะ แบบหลังคาแบบมีหลายๆแบบอะไรเงี้ยนะ แต่ตอนนี้มันเป็น Early Access อยู่นะมันก็ประมาณนี้เนาะใช่ป่ะ ผมก็อยากให้มันแบบว่ามีหลายๆแบบให้เราสร้างนะผมว่ามันน่าจะ ทำให้เราสนุกกับการสร้างบ้านมากขึ้นนะครับ เนี่ยพอเราสร้างไปเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ไอ้บ้านหลังเก่าที่เราสร้างมาเมื่อกี้มันก็ ไม่ค่อยมีเฟอร์นิเจอร์ให้เราใช้อะไรมากมายใช่ปะ ไอ้บ้านหลังนี้ก็เหมือนกันครับถ้าสร้างเสร็จแล้วหวังว่าจะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ใช้นะ เอ้ยมีตรงไหนอีกอะ มันเหลือตรงไหนอีกครับเนี่ย ไม้ผมก็ใส่หมดไปแล้วนี่นา เหลืออีกชิ้นหนึ่งครับ เหลือชิ้นหนึ่งอยู่ตรงไหนอะ อ๋อนี่ครับโอ้โห เรียบร้อยออกจากบ้านอุ๊ยโหติดเลยครับ เอา มีเฟอร์นิเจอร์ให้เลยเนี่ยฟงไฟมีไฟครบเลยครับ เฮ้ยบ้านคุณปู่เสร็จแล้วครับมีเสากาดให้ด้วย เฮ้ยทำไมบ้านเราไม่มีอ่ะโอ้โห อิจฉาบ้านคุณปู่อ่ะ ไม่มีเก้าอี้ด้วยครับนั่งได้ป่ะ นั่งแล้วนี่ผ้าไข่วะเนี่ย ผมเอาผ้ามาใส่ตอนไหนเนี่ยโน นั่งไม่ได้นะครับนี่คือบ้านของเจ้าคุณปู่ครับนี่ก็คือห้องอาหารนั่นเองนะ โอ้ว้าว มีห้องเก็บของด้วยครับ นี่เปิดมาก็เป็น ตรงโซนหน้าบ้านครับ เฮ้ยบ้านหลังนี้ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมจะไปเอาไส้อั่วมาแป๊บหนึ่ง เหมือนว่ามันจะแขวนไส้อั่วได้ว่ะทุกคน เฮ้ยไส้อั่วผมสุกหมดแล้วดิ 100% แล้วครับอ๋อมันเป็นคนละแบบกัน ไส้อั่วต้มกับไส้อั่วตากแห้งครับมันไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นแบบแดดเดียว ไส้อั่วแดดเดียวอ่ะ เฮ้ยแบบนี้ก็เจ๋งดีครับผม ไส้อั่วแดดเดียวมันอาจจะแบบแพงกว่าก็ได้นะผมต้องลองดูนะครับว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยมันขายเท่าไหร่นะเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ ตอนนี้เรารู้ราคาไส้อั่วแล้วนะครับราคาไส้อั่วธรรมดาเนี่ย40 บาท ไส้อั่วไปต้มครับจะเป็น45 บาทครับ ส่วนไส้อั่วตากแห้งเรายังไม่รู้ราคานะ เดี๋ยวเราต้องลองดูก่อนนะครับว่าไส้อั่วตากแห้งของเราราคาเท่าไหร่แต่คืนนี้ต้องขอไปนอนก่อนนะครับ ไปนอนแล้ว อ่ะตื่นเช้ามาแล้วจ้า โอเค ผมทำไส้อั่วไว้1อันดีกว่า ทำไส้อั่วไว้1อันนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเอาไปแขวนไว้ที่บ้านของคุณปู่ดูนะครับว่ามันแขวนได้หรือเปล่า มันเหมือนจะแขวนได้ว่ะ ถ้าแขวนได้นี่เราย้ายไปบ้านคุณปู่เลยไหม <laughs> ย้ายบ้านคุณปู่เลยไหมเนี่ย เอาไส้อั่วมาก่อนครับ1อัน เฮ้ยชึบเอาละ แล้วมันมีตู้ให้วางไอ้นี่ด้วยครับวางหม้อชีสอ่ะ มันเอาไว้วางหม้อชีสไอ้หม้อแล้วนะทำชีสได้นะครับ นี่ อยู่ไหนวะเนี่ยใครปิดประตูวะเนี่ย นี่ไงนี่ไง แขวนได้จริงด้วยเห็นว่าเอา ไส้อั่วแขวน ไส้อั่วตากแห้ง นี่แหละครับผม สิ่งที่เราต้องการ ปิดไฟเปิดไฟได้ด้วยครับ ไอ้พวกนี้ทำอะไรได้ไหม ทำอะไรไม่ได้เลย แต่เตาแก๊สนี่เหมือนจะใช้ได้นะครับเตาแก๊สนะเหมือนจะใช้ได้นะครับ ต้องลองเอามาต้มดูไหมเอาไส้อั่วมาต้ม กับเตาแก๊สอันนี้ ไหนขึ้นมาดูชั้น2กันหน่อยครับ ชั้น2มีห้องนอน นอนได้ด้วย โอ้ว้าว มีหนังสือ นอนได้2คนเลยครับ โอ้ลุงนี้สร้างโอ้โห นี่แหละห้องนอนของฉันโอ้โหเซฟไปเลย คุณปู่ย้ายไปอยู่ห้องนู้นไป ย้ายไปอยู่บ้านนู้นนะคุณปู่นะ ผมจะอยู่บ้านนี้เอง ไม่ใช่บ้านของคุณปู่แล้วบ้านนู้นเป็นของคุณปู่แล้วกัน นี่ครับเอาบ้านนี้ไว้ให้คุณปู่ใช้แล้วเราก็ไปใช้บ้านนู้นแทน โอ้เยี่ยมเลยครับนี่เอานี้ไปไว้บ้านนู้นดีกว่า คุณปู่อย่ามายุ่งกับของของผมนะ โอ้ยมันวางไว้ได้ว่ะทุกคนมันติด อ่ะมันติดตู้อ่ะ ต้องวางพื้นหรอ หรือวางข้างบนนี้ไงวางข้างบนนี้ได้ นี่ไงครับ เอ๊ะแต่ว่าถ้าวางข้างบน มันจะวางไอ้เครื่องบดเนื้อไม่ได้อะดิ หาวางข้างล่างก็ได้วางเนี้ย <laughs> เอาวางตรงนี้แหละอะ เอาวางตรงนี้ก็ได้ครับอ่ะ ที่เหลือเดี๋ยวเราไปหยิบมาให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง เฮ้ยเนี่ยผมเอาหม้อต้มมาเห็นป่ะครับ มันใช้ได้จริงๆด้วยนะ นี่อันนี้เอาไว้ต้มได้ครับ ได้ถึง2หม้อเลยอ่ะเราไม่ต้องไปซื้อเตาแก๊สมาเลยอ่ะทุกคน โคตรดี อ่ะเรียบร้อยนะครับบ้านของเราเสร็จเรียบร้อยส่วนบ้านหลังนู้นเราก็ยกให้คุณปู่ไปแล้วกันนะครับผม ถึงบ้านหลังนี้มันจะใหญ่กว่าก็จริงนะ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรายกให้คุณปู่ไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็ไอ้ตู้พวกนี้จริงๆมันก็ แขวนได้นะครับเก็บได้แต่ นะ ยกให้คุณปู่ไปแล้วกันถือว่าผมให้แล้วกันนะครับคุณปู่นะ เอาล่ะทีนี้เรามาดูราคาไส้อั่วย่างกันซะหน่อยนะครับเอ้ยไม่ใช่ไส้อั่วตากแห้งครับนี่ไส้อั่วแดดเดียวของเราราคาจะเท่าไหร่นะครับ นี่ ไหนไปดูซิ ว่ามันจะ45บาทหรือเปล่า แต่ถ้ามันแพงกว่าเยอะ ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับอ้าว beef sausage บวกราคาครับ แต่ไม่รู้เกี่ยวกับ pork sausage หรือเปล่านะ ป้า60เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง ผมเช็คดูก่อนอันนี้เป็น beef sausage หรือเปล่าอันนี้เป็น pork sausage นะครับ โอ้เพิ่มมา60เลยนะถ้าเอาไปตากแห้งนะครับ นะ เอ้ยเพิ่มมาเยอะเหมือนกันนะจาก40เป็น60นะครับเฮ้ยผมว่าตากแห้งมันรวยกว่าเยอะเลยว่ะ เฮ้ยตากแห้งมันรวยกว่าเยอะเลยว่ะทุกคน อันนี้ค่อยคุ้มหน่อยนะผมว่า คุ้มกับการทำนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ร้านนี้มันจะเป็นแบบ มันรับแต่ beef อะ beef sausage อะไรพวกนี้ครับมันจะแบบ ผมอาจจะต้อง ไปทำเล้าไม่ใช่เล้าเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟาร์มวัว พื้นที่ของ ฟาร์มเลี้ยงวัว ให้คุณลุง เกมนี้มันมีม้าหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะมันเป็นคอกม้า แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีม้าหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเราสร้างคอกม้าแล้วม้าโผล่มานะ <laughs> เออว่ะสร้างคอกม้าไหมทุกคน ไปดูดีกว่าครับคอกม้านี่มันใช้อะไรบ้างนะ รู้สึกจะใช้แค่ไม้กับเหล็กนะครับแต่เหล็กผมใส่ไปแล้วมั้งรู้สึกถ้าจำไม่ผิด เหล็กผมใส่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ขาดไม้อีก100นะซึ่งผมว่าไม่น่าพอว่ะ ไม้100ไม้ในนี้ไม่น่าพอนะครับ โอเคตอนนี้ขาดไม้อยู่แค่15แผ่นโอเค ถ้า15แผ่นว่าผมทำได้นะ โอเคตรงนี้เรามีไม้อยู่นะครับ เปิดเครื่องสิ โอ้เครื่องน้ำมันหมด เอาน้ำมันมาหน่อย โอ้รถคันนี้ของเราก็น้ำมันใกล้หมดแล้วครับ ผมเอาน้ำมันไปวางไว้ที่ไอ้ฟาร์ม ไร่ข้าวโพดไอ้ไร่ข้าวเราอะ ชิบหายแล้วถังน้ำมันก็หมด <laughs> ตอนนี้หมดทุกแบบครับ โอ้ my god เอ๊ะแล้วก็ตรงนี้เราได้แล้วนะตอนนี้ ผมเก็บเกี่ยวข้าวได้แล้วครับไหนลองสิ เก็บเกี่ยวข้าวกันหน่อยเพื่อน ไป อ้าว อ๋อ ก็ว่าทำไมมันไม่เก็บเกี่ยวอันนี้มันหลุดออกมาครับ โอ้ my god ไปเก็บเกี่ยวข้าวกันหน่อยครับ โอ้กว่าจะโตนะ part ที่แล้วนี่เราเสียตังค์ไปตั้งเยอะแยะ กับการไม่โตของมันนะครับ โอเคโอเคก็คือโตมาแล้วมันจะ ตั้งเป็นรวงข้าวแบบนี้เลยนะ โอ้เลี้ยวดีๆจ้าเลี้ยวดีๆ เลี้ยวดีๆเลี้ยวดีๆ เก็บกวาดให้หมดครับ วืบ ถ้าเราต้องมาเก็บเองนี่ผมว่าต้องใช้เวลานานมากๆแน่เลยครับ โอเคข้างในมี76แล้วนะครับเป็นข้าวนะ ในที่สุดก็เก็บเป็นสักที <laughs> เอ้ยแล้วเครื่องนี้มันน้ำมันหมดแล้วผมจะขับไปยังไงอะ โอ้ผมขับไปไม่ถึงปั๊มน้ำมันชัวร์เลยครับแบบนี้ เดี๋ยวผมเอารถกระบะไปแล้วกันนะวันนี้ รถกระบะซื้อมาไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับ โอ้ยรถกระบะก็น้ำมันจะหมดว่ะโอ้โหอะไรกันเนี่ย น้ำมันจะหมดทุกคันเลยครับ สงสัยต้องซื้อ ไอ้ถังรถถังน้ำมันมาแล้วมั้งนะครับ โอเคครับได้ถังน้ำมันแล้วครับ เอามายัดใส่เลยแล้วก็เปิดเครื่อง เอา เฮ้ย แล้ว พ่วงผมหายไปไหนครับ พ่วงผมหายไปทั้งอันเลยอ่ะ เฮ้ยตอนผมขับรถออกไปผมก็ทิ้งพ่วงไว้ตรงนี้นะ เฮ้ย รถพ่วงเก็บของผมหายไปทั้งอันเลยครับ ว้าย หายไปเลยจริงๆนะเนี่ย โอ้ตายแล้ว แล้วไม้ที่ผมตัดมาอย่างเยอะครับหายไปหมดเลยอะ ฮะมันขาดอีกไม่กี่ไม้เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทำไปแล้วกันนะ ทำไปให้เสร็จครับมันขาดกี่อันเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว รถพ่วงหายเฉยเลยอ่ะ15ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้เหลืออีก9 9ก็ต้องการไม้เพียงแค่5ซุง นะครับ1 2 3ตัดอีกสักอันหนึ่ง4 5โอเค นี่ครับวิธีการขนส่งซุงระยะไกล แบกระวางแบกระวางครับ ขนส่งซุงระยะไกลครับผม ขาดไม้อีก1แผ่นเรียบร้อย ได้แล้วครับผม ปัง ไม่เห็นมีม้าเลยอ่ะโอ้เอ๋ย อันนี้มันโรงฝึกม้าชัดๆเลยดิ มันต้องมีม้าแล้วนะ เกมเนี่ย แต่ผมไม่เจอยังไม่เจอเลยนะครับม้านะ ไม่เจอม้าเลยนะครับเอ๊ะ ยุ้งฉางผมข้าวหมดหรือยังหมดแล้วครับเรียบร้อย ตุยกันหมดหรือยัง โอ้โหนอนหน้าจุ่มพื้นกันหมดเลยครับผมอาหารหมด เอาละครับผมได้เวลาเอาเนื้อไปขาย นอนหน้าจุ่มพื้นกันหมดแล้วผมว่าไก่ผมก็จุ่มพื้นเหมือนกันนะ อ่ะเคลียร์กรงหมูเรียบร้อยนะครับทำให้หายแหลกเลยนะ หายแหลกเลยนะครับผมโอ้หายกระตุกเลยนะ เรียบร้อยนะครับก็กะว่าจะเคลียร์อยู่พอดีนะแต่ว่าไม่ได้มาเคลียร์สักทีนะครับลืมให้อาหารเลยนะ เดี๋ยวเรา ค่อยว่ากันนะครับไก่เราเป็นยังไงบ้างไก่ยังอยู่ดีนะ ไก่อยู่ดีมีสุขนะครับ มีตายตัวหนึ่งโอเค ออกมาเขาบอกว่าไก่นี่เอาไปต้มได้ด้วยนะครับจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ผมว่าไก่มาวางไว้ในบ้านก่อน นี่วางไว้แบบนี้ ไส้อั่วเราเสร็จยัง 100% เรียบร้อยครับ โอ้โห ไส้อั่วตากแห้งของเรา เอามาเก็บ หาที่วางก่อน วางไส้อั่วไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันครับ จ้า แล้วก็ขึ้นไปนอนด้านบนนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะ เปิดไฟสิ ได้หรือเปล่า โอ้ เปิดไฟได้ด้วยครับ ห้องนอนเล็กของลูกๆ ปิดประตูไว้ ห้องนอนใหญ่ของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า นอนเลย โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะ บ้านคุณปู่ เรียบร้อย อันนี้เป็นห้องอะไรนะ หอทางประตูออกบ้าน โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ เนี่ย ระหว่างเดี๋ยว แยกไปเล่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเก็บเนื้อหมูตรงนี้เอาไปขายให้หมดนะ จะได้เงินจำนวนมากเลยนะครับ ดูดิดูกระโดดข้ามเนื้อกันใหญ่เลยครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะ ก็บ้านคุณปู่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ แถมรถกระบะ1คัน แต่ว่าตอนนี้เรายึดบ้านคุณปู่มาเป็นบ้านของเราเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> ก็ มันน้ำไฟมันพร้อมกว่า พูดง่ายๆนะครับผมนะ อ่ะ ใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้าทุกคน จุ๊บจุ๊บ